และ Miss Tiffany Universe ปี 2011 นะครับ ได้แก่หมายเลข 5 ครับ คุณสรภัสสรนะครับ อัฒยกรนั่นเองนะครับ และนั่นหมายความว่ารองอันดับหนึ่งได้แก่หมายเลข 26 นะครับ คุณสรัญรัตน์ชัยกรครับ
ในโอกาสนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑาให้เกียรติมอบสายสะพายสำหรับ Miss Tiffany Universe ประจำปี 2011 ค่ะ
เสียงเชียร์กระหึ่มกันเลยนะครับตอนนี้
นะคะเรียกได้ว่า เป็นที่ดีใจของทุกคนนะคะ Miss Tiffany Universe ปี 2011 จะได้รับเงินรางวัลเป็นเงินสด 120,000 บาท ได้รับรถยนต์ Toyota Yaris นะคะจากประตูน้ำโพลีคลินิกพร้อมสายสะพาย
นอกเหนือจากนั้นนะครับยังได้รับมงกุฎเพชรนะครับจาก God Diamond นะครับถ้วยรางวัล บัตรกำนัลห้องพัก Woodland Hotel and Resort เป็นเวลา 1 ปีครับ ตั๋วเครื่องบินจากสายการบิน PC Air Gift Voucher จากประตูน้ำโพลีคลินิกนะครับและ Gift Voucher จากโรงพยาบาลผิวหนังอโศก
ค่ะ
โทรศัพท์มือถือ GNET และรางวัลจาก Banana IT ครับ
และขอกราบเรียนเชิญคุณวิชิตชาติไพศิษฐ์ค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะคะให้เกียรติขึ้นมอบถ้วยรางวัลและกุญแจรถ Toyota Yaris ด้วยค่ะให้กับมิสทิฟฟานี่นะคะ
ได้รถเลยนะครับคุณเอิร์ธ
ใช่แล้วนะคะ ดิฉันว่ามิสทิฟฟานี่ของไทยเนี่ยสวยที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะ
ครับผมเพราะฉะนั้นเราเอาใจช่วยกันนะครับเพราะจะต้องเป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Miss International Queen กันนะครับ และเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็คือคุณสรัญรัตน์ชัยกรหมายเลข26ของเรานะครับ
ค่ะ ก็ถือว่า
ครับ ซึ่งนี่คือรางวัลนะครับสำหรับ Miss Tiffany Universe นะครับในปี 2011 นะครับส่วนสำหรับรองอันดับหนึ่งนะครับเราจะต้องขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะครับคุณวุฒิจารุวัชรวรรณนะครับท่านกรรมการบริหารจากบริษัท GNET International จำกัดประเทศไทยนะครับ